โอ้ยหิวจังเลย ได้ข่าวว่าที่หน้าห้างไฟเดย์เขามีเทศกาลอาหารถิ่นและของกินทั่วไทย ไปกันครับน้องๆ งานเขาจัด ยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม สิบ โมงจนถึง สอง ทุ่มเริ่มกันที่ห่อหมกกันก่อนเลย ย่างใหม่ๆหอมๆ มากินหอยกันไหมจ๊ะ หอยทอดจากเมืองสุโขทัย ขนมตาลกับขนมถ้วยก็มากับร้านขนมไทยฟิวชั่น เชฟคนนี้ทำอาหารอร่อยมากกับเชฟเปียก ส้มตำสุดแซ่บของแม่หญิงเล่าเวียงก็มา ลาบทุ่งยั้งของแท้เขาเกลียบปากหม้อเป็นอะไรที่พันยากมากๆร้านนี้คือเด็ด ข้าวพันผักพันม้วนก็มา เดินผ่านร้านก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยคือหอมน้ำลายไหล ขนมใบจากของหากินยาก ขนมเบื้องมินิมอลเล็กๆน่ารักน่ารักพอดีคำหรือว่าน้องๆอยากจะมากินพิซซ่าเขาก็มี ดูดน้ำส้มให้ชื่นใจถามว่าพันอะไรเขาบอกพันไทย ข้าวแต่นของคุณนายเพลง ส่วนทอดมันก็เป็นของฉัน น้ำลิ้นจี่หวานๆเปรี้ยวๆ สดชื่นสดชื่นแล้วก็หิวก็เลยกินหมูทอด อร่อยติดมันกำลังเพลิน ไก่ย่างเขาสวนกวางจ้า หรือจะเป็นสับปะรดห้วยมุ่นของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ใครว่างๆไม่รู้ไปไหนก็มาแวะหาของกินได้มีที่นั่น ว้าว เห็ดย่างเขาย่างกันใหม่ๆ น้ำแตงโมชื่นใจ เกี๊ยวหมูเด้งปั้นสดใหม่จากเมืองสุโขทัยเจ้าดังห่อไส้มาแบบแน่นจริงๆสิบบาทอ่ะ ก็เลยไปเด้งหน้าร้านกินแล้วเด้งเด้งลูกชิ้นปั้นสดใหม่จากลุงดำสุโขทัย และแล้วทุเรียนก็มีมาขายราคามิตรภาพมากเฟอร์ มีทั้งแบบกล่องแล้วก็ยังแบบชั่งเป็นลูก เครื่องประดับไม่ว่าจะเป็นเพชรพลอยเขาก็มาในงานนี้ หรือจะเป็นสมุนไพรที่ป้องกันหนังศีรษะหรือว่าผมร่วงก็มี ใครแวะมาชอบร้านไหนบอกกันหน่อย งานมีถึงสิ้นเดือน สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะ ไม่พลาดอะไรเด็ดๆมาเป็นเพื่อนกันขอบคุณครับ